แต่อันนี้ไม่ต้องเข้า YouTube ได้ไหม
สวัสดีครับขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสอนตัดผมฟรีนะวันนี้ผมช่างใหญ่มาตัดผมตามบ้านหรือว่าบริการตัดผมนอกสถานที่นะวันนี้สัญจรมาที่นะครับหมู่บ้าน อะไรนะ
คาซาวิลราชพฤกษ์
คาซาวิลราชพฤกษ์นะแล้วก็มีนายแบบนะครับคุณอ้นณบางแคนะเป็นนายแบบให้กับเพื่อนๆได้รับชมนะวันนี้ช่างใหญ่ เดินทางนะครับจากสะพานใหม่นะมา ตัดให้ถึงที่บ้านเลยนะครับแล้วก็ เป็นการพลิกวิกฤตนะครับเป็นโอกาส แล้วก็อย่าลืมนะครับ ในเมื่อเราเปิดร้านตัดผมไม่ได้ เราก็ต้องมีบริการนอกสถานที่นะครับเพื่อเป็นทางเลือกให้ลูกค้าด้วยเนื่องจากลูกค้าก็กลัวนะครับที่จะไปติดไข้หวัด 19 นะครับหรือไม่ก็โควิด -19 นะ19 นะครับช่างใหญ่ก็ ตอนนี้ก็มีหน้ากากอนามัยอยู่แล้วนะก็หลังจากตัดเสร็จแล้วหรือว่าก่อนตัดก็ล้างเจลด้วยแอลกอฮอล์นะเนื่องจาก มันจะติดกันด้วยการสัมผัสด้วยการไอการจามด้วยนะครับแล้วก็วันนี้ก็อยากให้พี่ชุติมามาเข้ากล้องด้วยกันมา ไม่อยากออกสื่อนะแต่ว่า ตัดเสร็จแล้วแหละ ตัดเสร็จก็อยู่ไกลไกลมากเลยนะครับก็มองไม่เห็นมุมนะก็ไม่เป็นไรก็ให้เพื่อนๆได้ความรู้กันเอา ผสมเล็กผสมน้อยไปนะครับก็ วันนี้มาดูใกล้ๆนะครับช่างใหญ่นะครับ คุณอ้วนบอกว่าอยากจะได้แนววินเทจนะก็ได้ ช่างใหญ่ได้ทำการนะครับใช้หวีไล่ขึ้นไปนะเน้นจอนนะครับ ถ้าเทียบรองฟันก็ใช้รองฟันเบอร์ 1.5 นะครับ ก็พอแล้วก็เก็บด้วยหวีนะครับกันจรกันขอบ คมๆสวยๆแค่นั้นเองนะครับแล้วก็ คุณอ้นเนี่ย หัวแบนก่อนดิ หัวแบนนะครับก็ ช่างใหญ่ก็แก้ปัญหาด้วยการ ซอยให้ทุยระดับ กลางๆไปหูก็พอนะอย่าสูงนะ ถ้าสูงผมจะเหลือแค่นิดเดียว ก็ให้ทุยกลางๆก็พอนะครับจะได้ดูท่านในกรณีที่เราต้องการจะยก พองยกทุยกว่านี้ มานี่ใกล้พี่ นะครับแล้วก็ เราก็จะได้แต่ให้พองมากกว่านี้ก็ได้นะแต่ช่างใหญ่เอาพองแค่นิดเดียวพอได้รูปไปส่งนะแล้วก็มีการขอบ เป็นกรอบทรงเป็นตัว V นะนี่เขาเรียกว่ากรอบทรงนะครับเพื่อนๆกรอบทรง จำให้แม่นๆนะกรอบทรงเป็นตัว V ตัว U เป็นรูปครึ่งวงกลมนะครับยังไงก็ได้ก็แล้วแต่มันจะมี2กรอบนะมีกรอบล่างกับกรอบบนนะครับแล้วก็ ทำการเปิดข้างซ้ายขวานะแล้วมีการตีเส้นตรงบริเวณจุด เถิกนะครับถ้าอยากจะตีโค้งๆนิดนึงนะ ตรงไหนที่มัน ขวางหูขวางตานะครับมันไปบดบัง ทัศนวิสัยในการมองนะครับเราก็เก็บออกด้วยกรรไกรนะ ค่อยๆเก็บนะครับก็บิดกรรไกรทางซ้ายก็ได้นะครับเพื่อจะกินผมด้านซ้าย หรือจะให้กินผมด้านล่างก็บิดนะครับบิดมาทาง ขวานะครับ มันก็จะกินผมด้านขวานะ มันก็เลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะเองบิดซ้ายบิดขวานะครับจะให้มันกิน ฝั่งไหนแล้วก็บิดไปตามนั้น นี่นะครับ ประมาณนี้นะก็ เป็นคลิปนะครับสอนการออกแบบดีไซน์บริเวณนี้อย่าลืมนะครับจอมี center อยู่นี่นะ center อยู่ตรงนี้นะครับเนี่ย นะครับ center อยู่นี่แล้วก็แค่การโค้งเป็นรูปนะครับโค้งๆรูปตัว C กลับด้านแค่นี้เอง ฝั่งนู้นก็เป็น C ชัดเจน จอด ไม่เอาขาวนะครับไม่เอาขาวไม่เอาสั้นต้องการให้อยู่ได้ประมาณสัก2 เดือนก็พอนะทรงนี้นะ ครับจะได้ไม่ต้องตัดบ่อย ถ้าไถขาวได้ไหมไล่เฟียดได้ไม่ได้ครับ มันก็จะขาว ขาวกินเกรียนแค่นี้เองนะครับ บริเวณนี้ก็ มีเหลี่ยมมีมุมตรงไหนแล้วก็เก็บด้วยกรรไกรนิดนึงนะ สัมภาษณ์เจ้าของบ้านหน่อย
ไหน บ๊ายบาย
ไม่อยากจะพูดอะไรก็พูดดาบประยุทธ์ก็ได้
อืม
<laughs> ก็ทรงผมของคุณอ้นชื่อรองทรง สูงนะครับเปิดข้าง ทุยกลาง
ค่ะ
แล้วก่อนหน้านี้คุณอ้นจะผมยาวหนาใช่ไหม
ใช่ครับแล้วก็หัวแบนแต่ตอนนี้ก็เห็นว่าไม่เห็นหัวแบนแต่ว่าทุยสูงขึ้น
หัวแบนด้วย ทุยสูงขึ้นระดับกลางๆนะถ้าทุยสูงมากไม่เหมาะใช่ไหม
ใช่ ค่ะ ไม่เหมาะค่ะ
มันตลกมันจะเป็นกะลาครอบ
ใช่ใช่
ก็ให้มันอยู่แบบทุยต่ำๆหน่อย
มันต้องอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่แล้วก็วิธีแก้ปัญหาก็คือคุณอ้วน น้ำหนักเยอะอ้วน นะครับแล้วก็หน้ากลมช่างใหญ่ก็เลยนะครับออกแบบให้ ยกโคนขึ้นยกไดยกโคนขึ้นมาแล้วก็ ซอยตรงนี้ไม่สั้นนะครับ
ใช่
เอาออกแค่ประมาณ2 นิ้วนะครับก่อนหน้านี้ยาวกว่านี้นะ ครับแล้วก็ไดยกโคนแล้วก็โค้งๆมาหลังบ้านนะ แล้วก็ ล็อกด้วยปอมเมียดแล้วก็สเปรย์อ่อนๆครับก็หน้าก็จะเรียวขึ้นแล้วก็
แต่ดูหน้าเรียวขึ้น อืมหน้าเรียวขึ้น
เด่นเรื่องจุดขอ
ค่ะ
บจรนะครับแล้วก็เส้นขอบทรงแล้วก็มาเด่นเรื่องทรง
แล้วข้างหลังเขาอะนะมันเป็นรูปอย่างเงี้ยมันเลยทำให้เขาดู
ครับเป็นรูปตัว V
ไม่แป้นๆเออใช่ใช่ใช่ค่ะ
นะครับ นะ
สวย
โอเค
เปลี่ยนลุคไปเลย
เปลี่ยนรูปนะ
ใช่
ก็วันนี้ก็เพื่อนๆเอาเทคนิคนะครับ การออกแบบดีไซน์นะครับไป ต่อยอดแล้วกันนะ วันนี้เพื่อนๆชมแล้วก็ช่วยกดช่างใหญ่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานช่างใหญ่และจิตอาสาทุกคนนะวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับคุณชุติมาและคุณอ้นณบางแคนะครับนี่คุณอ้นหมู่บ้านอะไรนะ
คาซาวิลค่ะ
คาซาวิว ราชพฤกษ์ ติดกับไทยวัสดุ
วัสดุ
ก่อสร้างนะแล้วก็ขอให้ทุกคนนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปให้ได้นะครับแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้กับ เจ้าของร้านช่างตัดผมทั้ง barber ทั้งซาลอน ก็ให้ความร่วมมือกับรัฐบาลนะแล้วรัฐบาลก็จะออกมาตรการผ่อนปลน คลายล็อกแบบมีเงื่อนไขก่อนเปิดร้านก็จะทำการตรวจก่อนลูกค้าจะเข้าร้านต้องมีการนัดคิว แล้วก็สแกนดูอุณหภูมิในร่างกายแล้วก็มีการล้างมือปิดแมสปิดหน้ากากแล้วก็มีระยะห่างกันเมตร2 เมตรใช่ไหมก็ให้ความร่วมมือแล้วก็ป้องกันเอาเองนะเนื่องจากไม่มีใครช่วยได้นะต้องช่วยเองใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ใช่
นี่คุณชุติมาก็เป็นอดีตพยาบาลด้วยนะครับจะแนะนำให้ความรู้นิดนึง
ใช่ โอ้
ป้องกันยังไงดีคือมันป้องกันเรื่องการสัมผัสใช่ไหม
สัมผัสนะคะแล้วก็ต้องใส่แมสตลอดเพราะว่าบางทีเนี่ยมันน้ำลายอะไรมันกระจายถึงซึ่งเราไม่เห็นอาจจะไปลงโต๊ะลงแขนลงอะไรพวกเราเองแล้วเราก็ไปจับต่อใช่ค่ะ
แล้วก็อะไรอีก มันกระจาย ครับครับ
พอเราไปจับทีนี้ก็ติดก็ไปเรื่อยไปเลยใช่ค่ะ
ไปยาวเลยเชื้อมันวิ่ง24 ชั่วโมงเลย
ใช่
โอ้น่ากลัวนะ
ค่ะ
วันนี้ก็ขอให้ทุกคนนะครับเป็นกำลังใจทุกคนนะสู้ๆนะเพื่อนนะก็ถ้าได้เงินรัฐบาลแล้วก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ตัดผมเอาไปจ่ายค่าเช่าร้านนะแล้วก็เอาไปซื้ออุปกรณ์ไปปรับปรุงร้านนะก็สู้ๆต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายขอบคุณครับ